นี่ไคเซนฉะรสชอบมากเลยเจ้านี้นี่งานเกษตรกำลังเริ่มนะจะจะมีช็อปร้านรวงแล้วใครจะมาเที่ยวแล้วก็มีทำบุญได้ด้วยเนี่ยวัดพุทธบาทน้ำพุทุกคนนี่บรรยากาศยังไม่แน่นเท่าไหร่นะแต่คนเยอะมากเลยไปถึงนู่นถึงนี่เลยสุดลูกหูลูกตานี่ยังไม่ได้ไปตลาดต้นไม้เลยอ่ะนี่ที่เราสั่งเอาไว้จ้าน้องห้อยให้พี่ด้วยสิพี่ขอถุงด้วยนะคะอันนี้ใครจะสนใจเป็นแบบนมอ่าเป็นชาผงเนาะสำเร็จรูปเลยทุกคนน่ารักมากอร่อยนะฮะทุกคนอันนี้ ทุกคนกินแล้วติดใจนี่แบบว่าคนเริ่มทยอยมาแล้วว่าถ้าเย็นกว่านี้ยิ่งคนยิ่งตรึมตรึมเลยทุกคน นี่เราจะเดินไปทางนี้นะ นะ พี่มายังเดินไม่หมดเลยอะตลาดต้นมงต้นไม้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอีกรอบหนึ่ง นะคะไคเซนฉะจะขอบคุณมากลูกนะฮะพี่จาขาประจำชอบแนวแบบสุขภาพนะฮะเราสั่งแบบหวานน้อยได้ด้วยนะฮะ โอเคจ้ะ thank you ขอบคุณจ้าเฮงเฮงเฮงนะลูกนะจ้ะนี่จ้ะเราจะเห็นว่าร้านต่างๆนานานะฮะก็จะมาอันนี้เป็นหมูสะเต๊ะ ไก่เข็มทองเห็ดเข็มทองปลาหมงปลาหมึกข้าวหลงข้าวหลามหมูอบโอ่ง นะฮะมีอบรมด้วยนะทุกคน มีอบรมด้วยนะฮะนี่จ้ะ อันนี้เป็นนมข้าวโพดนะฮะทุกคน คืองานที่นี่จะเป็นแนวแบบสุขภาพเกษตรด้วยแต่ไม่มีพวกอ๋อเหมือนงานวัดทั่วไปนะที่มันเป็นแบบประเภทอ๋อ ปลาเป้าหรือว่าเสื้อผ้าจะเห็นว่าจะไม่มีขายเสื้อผ้านะจะเน้นของกินด้วยแล้วก็สุขภาพนวัตกรรมเกษตรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นตลาดน้ำตลาดอะไรไปนะฮะทุกคน นะฮะ มีขนมถ้วยก็มานะทุกคน นะฮะ นี่จ้าทุกคนจ้าเกาหลงเกาลัด นี่จ้าทุกคนนี่คือเริ่มเปิดงานนะจริงๆตรงนี้จะตรึมมากจะแบบคนจะต่อคิวรับกันจะเป็นแบบว่าถุงยาวนี่ไง จะเป็นถุงยาวไมโลทุกวันตรงนี้จะฮอตฮิตมากนะครับเป็นไมโลนมโรงเรียนเนี่ยทุกคนจ้ะนี่น้องๆเพิ่งเริ่มกันมาแต่คนก็เริ่มมากันเนี่ยดูเริ่มพลุกพล่านกันเนี่ยเป็นแบบยังกระหนอนแต่ก็เมื่อคืนเนี่ยถ้าเกิดใครมานะทุกวันเลยคนจะขยับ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 กันแน่นถนนเลยทุกคนจ้ะเกษตรแฟร์จะเป็นอย่างนี้งานใหญ่จริงนะฮะรอบไปถึงนู่นเลยอยากเป็นสุดลูกหูลูกตางานตลาดต้นมงต้นไม้ของกินเกษตรกรอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยน้องๆก็เตรียมกันละเตรียมต้อนรับ <laughs> เตรียมต้อนรับคลื่นมหาชนในช่วงเย็นคนจะเยอะมากไมโลนะฮะ นะฮะนี่จ้ะ ดังมากเลิศมากนะฮะทุกคนเนี่ยบรรยากาศนะฮะรอบสนามนี่เป็นหอประชุมใหญ่ไง ประชุมใหญ่ งั้นเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคน นะฮะ อันนี้เป็นสี่แยก เกษตรถูกไหมกินซ่าแกงใต้ตรงนี้เดินไปก็จะเป็นโฮสเทลคุณหมอบ้านคุณหมอเพราะว่าเรามานึกถึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่มาออกร้านที่เกษตรอ่ะไปพักบ้านคุณหมอหมดนี่คงรับกันไม่ไหวแน่เลยนะฮะแต่ของบ้านคุณหมอโฮสเทลเนี่ยเขาก็มีลูกค้ารายเดือนรายวันห้องเดี่ยวห้องรวมกันอยู่แล้วไง นะฮะ search หาใน Google ก็เจอในในเพจอ่ะนะฮะ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเราจะอยากได้กลุ่มเนี้ย นะฮะแม่ค้าร้านค้าเนี่ยเขาก็หาที่พักละแวกนี้เขาก็จะรู้กันก็ search หากัน นะฮะทุกคน ก็ไม่ไกลจากงานเกษตรแฟร์เพราะว่าโฮสเทลบ้านคุณหมอจะอยู่ ระหว่างรถไฟฟ้า รัชโยธินกับเสนา ซึ่งอย่างที่บอกตรงนั้นก็จะมีของกินร้านค้ามากมายเดินมาตรงนี้ก็จะเจอเกษตรแฟร์อยู่แล้วทุกปี นะฮะนี่จ้ะ อันนี้จะเป็นแบบบุฟเฟ่ทุกคน ปั่นแบบบุฟเฟ่ นะฮะ นี่จ้าป๊อปคอร์น